One two three.
สวัสดีครับพบกับผมนะครับกับรายการ Fun to Fit นะครับผมหลายคนนะครับที่เริ่มออกกำลังกาย อาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าเราควรกินอาหารก่อนออกกำลังกายดี หรือไม่ควรกินอาหารก่อนออกกำลังกาย เพราะว่าถ้าเกิดไม่กินนะครับก็กลัวว่าจะไม่มีแรง แต่ถ้าเกิดกินก็กลัวว่าจะจุกจนเกินไป แล้วอย่างไหนล่ะครับ มันดีที่สุด วันนี้ Fun to Fit มีคำตอบ ต้องบอกเลยว่าจำเป็นต้องกินนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีพลังงานสะสมนะครับ ที่เรียกว่าไกลโคเจนที่อยู่ในตับและกล้ามเนื้อให้เราออกกำลังกายได้นานขึ้น ทนขึ้น พร้อมกับ ลดอาการบาดเจ็บอีกด้วย คราวนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเรามีเวลานานแค่ไหนนะครับ ก่อนออกกำลังกาย หลักการกินอาหารก่อนออกกำลังกาย ระหว่าง weight training กับ cardio นะครับ แทบจะไม่ต่างกันเลย เน้นคาร์โบไฮเดรตไขมันต่ำคาร์โบไฮเดรตเพื่อให้พลังงานไขมันต่ำย่อยง่ายเคลียร์ออกจากท้องได้เร็วทำให้เราออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากใครมีเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนออกกำลังกายนะครับผมอาหารที่ควรทานจะต้องเป็นอาหารที่มีปริมาณ เยอะพอสมควร ปริมาณคาร์โบไฮเดรตก็จะเยอะขึ้นด้วย ปกติเราจะบอกว่าคาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมนะครับต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลนะยกตัวอย่างเช่นผมน้ำหนักหกสิบห้านะก็เอาหกสิบห้าคูณหนึ่งครับจะได้ คาร์โบไฮเดรตหกสิบห้ากรัม นั่นคือคาร์โบไฮเดรตที่เราต้องกินนะครับในช่วง สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนออกกำลังกาย ยกตัวอย่างเช่นข้าวต้มปลานะกินกับผลไม้อย่างเช่นแอปเปิลนะครับก็จะให้พลังงานอยู่ที่สามร้อยกิโลแคลอรี่พร้อมกับให้คาร์โบไฮเดรตที่ ห้าสิบกรัมนะครับผมต่อมาถ้าใครชอบอาหารแนวตะวันตกนะครับผมแนะนำเป็นขนมปังใส่กล้วยประมาณครึ่งลูกนะครับผมก็จะให้พลังงานอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่นะครับผม ได้คาร์โบไฮเดรตเจ็ดสิบกรัม อีกอย่างหนึ่งนะครับแนะนำเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับผมก๋วยเตี๋ยวจะได้พลังงานจากเส้นนะครับกินควบคู่กับน้ำผลไม้นะครับผมเช่นน้ำส้มจะให้พลังงานอยู่ที่สามร้อย กิโลแคลอรี่นะครับผมแล้วก็ได้คาร์โบไฮเดรตอีก หกสิบกรัมแต่ต้องระวังนะครับเวลาเราทานก๋วยเตี๋ยวนะครับผมต้องระวังเรื่องของกระเทียมเจียวแล้วก็ถั่วนะครับเพราะว่าสองอย่างนี้จะให้ พลังงานที่เยอะมากๆนะครับเราควรหลีกเลี่ยง หากใครมีเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนออกกำลังกายนะครับผมทีนี้เราจะยกตัวอย่างของว่างนะครับที่หาซื้อได้ง่ายคาร์โบไฮเดรตเยอะไขมันต่ำอันแรกเลยเราจะแนะนำเป็นเรื่องของธัญพืชนะครับผมที่เป็นบาร์ครับเช่น cereal bar นะครับจะให้พลังงานอยู่ที่หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ กิโลแคล ต่อ หนึ่ง แท่งนะครับผมแล้วก็ให้คาร์โบไฮเดรตประมาณ ยี่สิบ กรัม ต่อมาเป็นซีเรียลกับนม สองอย่างนี้ครับถ้ากินรวมกันจะจะให้คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กรัม แล้วก็พลังงานที่จะได้ก็ไม่เยอะมากนะครับประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลแคล ต่อมานะครับจะเป็นโยเกิร์ตกับผลไม้ โยเกิร์ตแนะนำให้เป็นกรีกโยเกิร์ตจะดีนะครับจะได้ไขมันต่ำส่วนผลไม้อาจจะเป็นผลไม้รวมก็ได้ สองอย่างนี้รวมกันนะครับจะให้พลังงานอยู่ที่ สองร้อย กิโลแคลอรี่นะครับผมแล้วก็จะให้ปริมาณคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ ยี่สิบห้า กรัมนะครับต่อมานะครับถ้าใครนะครับมีเวลาแค่ สามสิบ นาทีนะครับก่อนออกกำลังกาย แนะนำให้ทานหาซื้อของง่ายๆอย่างเช่นกล้วยนะครับกล้วยอาจจะกินครึ่งลูกแต่ถ้ากล้วยหนึ่งลูกนะครับจะมีพลังงานอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่นะครับผมแล้วก็ให้คาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ ยี่สิบห้า กรัม หาซื้อได้ง่ายนะครับคนนิยมทาน ต้องบอกว่าบางคนนะครับกินกาแฟดำแล้วก็รู้สึกได้คาเฟอีน คาเฟอีนเป็นสารกระตุ้นชนิดหนึ่งนะทานแล้วจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามีแรง เพราะฉะนั้นถามว่าทานกาแฟดำก่อนออกกำลังกายดีไหม ต้องบอกอย่างนี้ครับเราต้องทานอย่างอื่นร่วมด้วย เพราะว่ากาแฟดำ ไม่ได้ให้คาร์โบไฮเดรตอาจจะเป็นกาแฟดำกับผลไม้หรือว่าขนมปังดีไหม จะได้ทั้งพลังงาน แล้วก็เรื่องของการตื่นตัวด้วย สรุปนะครับการทานอาหารก่อนออกกำลังกายนะครับควรจะเน้นไปที่คาร์โบไฮเดรตไขมันต่ำนะครับเพื่อที่จะได้มีพลังงานเพิ่มขึ้นเยอะๆในการออกกำลังกายแล้วก็จะออกกำลังกายได้เต็มที่อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม หวังว่า วันนี้จะทำให้ทุกคนได้ความรู้แล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผมเลือกทานอาหารอย่างมีสติและมีประโยชน์ พร้อมสุขภาพดีไปด้วยกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ